เนี่ยค่ะมื้อนี้มีโอกาสได้แวะมานะคะ ทุกคนไปซื้อจิโปมาแล้วก็แวะมาเบิงบัดดี้นะคะ ทุกคนนี่คุณว่าได้ซื้อเขาได้ว่าได้จ่ายเงินได้แต่ว่าเสร็จล่ะเอาเงิดแห้ง
บอกบอกเขาไปแล้วแต่ว่ามันบ่ได้จ่ายเงิน
แต่ก็บอกพี่ไว้แล้วได้ว่ามื้อนี้หนูสิเข้ามาเบิงรถเด้อค่ะเพราะว่าหนูมีโอกาสมาพอดีพี่ว่าเออครับครับเพราะว่าบ่มีไผอยู่เฮือนนะคะทุกคน เนี่ยเอาเสร็จเสร็จโอ้ย
เอาเสร็จเบิ่งก่อนว่าโซ่โซ่ผิวก่อน
ทุกคนบ่ทันได้ซื้อเด้บ่ได้อีหยังได้แต่ว่าเสร็จเอาคิดเบิ่งเอาคนเสร็จเบิ่งผิวเพิ่นว่าเด้เอา
จะเบิ่งผิวจะเบิ่งผิว
เสร็จเสร็จเสร็จเบิ่งผิวนะคะ ว่าน้องเขาสภาพเป็นยังไง
ผิวดีบ่ เปิดผิวเปิดผิวออกสำนึงก่อนมึงก่อนนะ
อืม
ดีบ่
อัน อันนี้คือบ้านได้จ่ายเงินเด้บ้านได้หยังเด้แต่ว่าแบบเสร็จเบิ่งก่อนโอ้เงิน
คือได้รับ แค่ว่ารับปากกันซื่อๆ
แม่นรับปากอายเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดให้ดอกค่ะทุกคนเพิ่นบ่ทันว่าง
เพราะว่าเพิ่นมาไปพูน
มันมากไว้ตั้งสามสี่มื้อพุ่นละ
ได้
สี่ห้ามื้อพุ่นละแต่ว่าก็นี่
ทุกอย่างครบเปียครับ
เอาเสร็จเสร็จเสร็จ
แต่ว่าตัวนี้ก็แตกไง
แม่นค่ะวันไหนแตก แต่ว่านี่วันนี้นะนี่
ครบเปีย
นี่ตอนนี้แหละ ตอนนี้ก็แตกเขิบนะคะทุกคน น้องบอดี้นะคะ ไปไปเบิ่งว่าบันไดเพิ่นอันนี้บอ ไอ้ ปัดฝุ่นออกล้างออกกระเอียมนะคะ ทุกคนเนาะ
คิดว่าน่าจะ
แล้วก็ไปเอาออกเอาสติกเกอร์เอาสีสเปรย์ออกนะคะพี่ ใช่มันจะมีสีสเปรย์อยู่ข้างบนไหม
ว่า เขาท่า เนี่ยอุปกรณ์เขาครบเนี่ยบบุ่มเลย นี่
แมนบ่บุ่มบ่บือบ่บานะคะทุกคนอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลย
ก็เนี่ย นี่มาดูนี่มาดูเรื่อยๆไม่ไม่ดู
พลอยพูดดัง ๆ ได้นะเพราะเราไม่ได้ไมค์ไมค์
ครับ เนี่ย คือทุกอย่างเนี่ยชายตรงเนี้ยพวนหมากมันจะผุ
แมนพวกชายกับวันนี้น้ำ
ที่ที่ ที่ผมเห็น
นี่นี่
ของคนอื่นนะเห็นในคลิปในหยังส่วนมากจะผุ
บอละก็มองมองพ่อเห็นมองทางเหยียบขืนบอก็จะพูนำแต่ว่าบ่นี่ก็สิมีบ้างนะคะ
ใช่
ทุกคนว่านาสิ หนามมันนั่นน่ะหรือเปล่า
เนี่ยนะมีมีบางตรงเนี่ยเนี่ยนี่มีจุดเนี่ยที่มีมีห้อยสนิม
อืม แม่ค่ะเป็นห้อยสนิมนะจักหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ค่อยทำความสะอาดออกนะคะ
ใส่พรม อ่าครับไป
นี่
คอนโซลครบ
คอนโซลพวกอันนี้ครบ อันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังคอนโซลนี่เพิ่นจะมาเปลี่ยนบ่
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ไม่รู้
หรือมันคนละรุ่นวะ
ไม่รู้แกเอามาไว้ตรงเนี้ย
เออเพิ่นเอามาไหวนะคะทุกคน
คอนโซลนี่ครบ
ก็ขี้ฟอขี้ฝุ่นกับปัดฝุ่นออกนะคะทุกคน
อืม พวกอุปกรณ์คอนโซลพวกนี้ครบ ครบเลย
อืม ข้างข้างเทิงนู้จอบเบิ่งและน่าจะบ่ผุบ่มีห้อย แบบซึมนะทุกคน แต่มันสิอาจจะเป็นห้อยแบบจังซี่จังซี่นะ
เสร็จเลยตรงเออทุกอย่างยังคงดีอยู่
นี่นี่นี่ นี่ นี่ค่ะ
คือภายนอกนะเรียกอย่าง
อืม ภายนอกน่าจะไม่ได้ทำอะไรนะจ๊ะ นี่ อันไหนเล็กๆน้อยๆเท่ากับ เนี่ย ตอนนี้มันยังดีได้ทุกคนแค่ว่าแบบเพิ่งเท่ากับอาจสิแบบติดลงไปแน่เนาะ พอดูข้างหน้าข้างล่างก็ยังดีไม้อัดเขาน่าจะไม่เป็นอะไร นะคะ เดี๋ยวค่ะมันบอโอเคเขาก็ค่อยแก้ไม้อัดออกเปลี่ยนไม้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็มาเซตออกก่อนนะคะ เช็ดดูสภาพสีเขาว่า
เนี่ยดูด้านหน้า
สีเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตัวนี้คือกันชนเขาอ่า
นี่อันนี้คือกันชน
นะครับมี
เออกัน
หนีนิดหน่อย
กันชนสีเพิง
มีเพิ่มนิดหน่อย
นี่จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้ยังครบ
อืม
ยังมีสองข้างเลย ตัวนี้ต้องหาย
กันชนกันชน
นะครับน่าจะมีแตะหนานิดหน่อยตอนนั้น
แมน ก็เช็ดข้างหน้าเพิ่นออกนะนี่อันนี้ก็ดูรุดอ่ะยังเอายังมาติดนะคะ ทุกคนให้เข้าหันหน้าขึ้น อ้าวแจ็คกี้ปัญญาโทรมามันจะเอาจิโปมือละบัดนี้ โอ้ย นี่
ไม่มีไม่มีให้
เนี่ยค่ะโอ้ยเช็ดออกในกระจกข้างหน้า
อ่า นะครับ
เนี่ยค่ะสภาพเขาอาจจะมีขูดขีดเขิดบ้างนะคะ ทุกคน เช็ดออกดูสีเขาด้วยค่ะว่าสีเขาเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ
สันบ่ยังสันเนี่ย
เอออันไหนซันอันนี้ซัน
สันกะนี่มันไม่กิน
เออกิ๊บมันเสีย
อืม
กิ๊บล็อกหายนะจ๊ะ อืม
ตัวนี้กะตัวพลาสติก
นี่ ยังไม่ซื้อนะคะโอ้ยังไม่ได้จ่ายเงินนะคะแต่มาเช็ดไว้ก่อน
นี่ ซื้อแล้วก็หมายว่ากันไว้แล้วแต่ว่าเพิ่นว่า
กับว่าไหนจ่ายเงินไงว่าไหนสื่อว่าไหนจ่ายเงินไง
เออเพิ่นบ่ได้เห็นว่าจับเนาะ
แม่เราไม่ต้องมาจ้ำดอก
เพิ่นว่า เพิ่นว่าบ่ต้องมาจำบ่คนกันเองเพิ่นว่า
อืมแม่ค่ะคนอยู่แถวบ้านเองนะคะ
คนบ้านกันเอง
ทุกคน แล้วตอนนี้
เอาไปเอามาคนเจ้าของรถนี่
พลอยพลอยแล้วถ้าเป็นรูปทรงแบบนี้เราเราจะมันจะออกไหมมันเป็นรูปรัดเลยนะเนี่ย แล้วเขาก็หายังมาติดเอาวะ
ไม้มันอยู่ข้างในอันเนี้ย
อ๋อ
คือฟิล์ม
ฟิล์มอ๋อ
ฟิล์มฟิล์มมันอันนี้เฉย
เขาติดข้างในเหรอ
พอแกะชะไม่ติดข้างนอกแต่สีฟิล์มมัน มันโดนแสงแล้วสีฟิล์มมันซีดต่างกัน
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
เราติดฟิล์มใหม่มันก็
บอมันเครื่องมาวัดนี่นะ
เราก็รถวัดเลย
เนี่ยค่ะ
ลูกน้องวัดเนาะ
นี่น้องบัดดี้นะจ๊ะเช็ดวนไปจ้า
เจ้า เจ้าของมันอ่าที่มันอยู่ไทยครับเป็น
อ่ะ
อ่าลูกหลาน
อ้ายเพิ่นกับลูกหลานเหมือนจานกันทุกคนพอดีพอดีเดี๋ยวมาพอกันพอดีหนูก็เลยงงว่าเฮ้ย
ใช่ลูกหลานมันจันมาพ่อกัน เฮ้ย รู้จักกัน
อ้ายเพิ่นก็เลยว่าเอ้า อยู่บันจานบ่จังซี่ลูกหลานไผจังซี่นะทุกคนก็สืบสามสืบสาวถามหานะคะทุกคน
ก็เลยว่าเออคนเราก็ต้องมาจำเนาะเดี๋ยวไอ้ประกอบให้
เออก็เลยว่าพี่ว่าไม่ต้องมาจ้ำดอกได้ประกอบให้เพิ่นว่านะจ๊ะ
ราคาก็ค่อนข้างที่จะ เว่ากันณตอนนี้ก็จบอยู่ที่ บอกราคาเนาะ จบกันอยู่ที่คือว่าที่แรกนี่มันมัน
เก้าหมื่นกว่า
เก้าหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งพันเอาตอนนี้
ประมาณเก้าหมื่นหนึ่งพันนะคะกับแล็กนั่นนะ
กับสภาพนี่เอา
แล็กสแตนเลสนะคะก็สภาพนี้ได้มันก็สิประกอบมันก็สิดูดีกว่านี้นะคะล้างออกล้างหยังมันก็โอเคกว่านี้นะคะ ทุกคน
อ่า
นี่น้องบัดดี้นะ
แล้วก็เครื่องก็น่าจะ ท่านเครื่องติดแล้วเครื่องดี เพิ่นว่า เครื่องมันดีอยู่แล้วเพิ่นว่า
อืมเครื่องดีอยู่แล้ว
แต่ว่า
เอาปิดก่อน
น่าจะมีอาการ เขาเอ่นว่าอาการอย่างไรอาการสิ้นข้อหน้าข้อหลังอาจจะมีซึม
อืม
เพราะเป็นโรคประจำตัวของเครื่องรุ่นนี้
แม่รถคันนั้นก็เป็นคือกันคันนั้นก็สิ้นข้อหนาคือกัน
เป็นนิดหน่อยคันนั้นเป็นนิดหน่อยแทบจะไม่ไหลแต่ว่าคันนี้น่าจะมีย้อย
อืม
เราเราก็ต้องไปแก้น่าจะได้แก้เรื่อง อ่า สิ้นข้อหน้าข้อหลัง
อืม
เป็นโรคประจำตัวของทีว่า
อืม
เพราะว่าผมใส่มาสองคันสามคันก็คันที่ซื้อ
แม่ค่ะสามคันแล้วค่ะเนี่ยที่กับพีเอฟอาร์นะ
ได้เครื่องเครื่องเครื่องมังกรน่ะ
แมน
มันมีเป็นโรคประจำตัวเขาเลยว่า เขา
พวกสิ้นข้อหนาข้อหลังอาจจะมักซึม
ทิ้งข้อหน้าข้อหลัง แต่ว่า
มักซึมมักหัวเนาะ
พอตาผมว่ามีสร้างที่เอาอยู่เฮ็ดแล้วอยู่คนละ เออ
นะคะ โอเคโอเคเชฟวันไปจ้า
ได้ ดูนะครับสติ๊กเกอร์เนี่ยได้
ฝากติดตามน้องด้วยนะคะทุกคนว่าพัฒนาการของ
เนี่ย
บัดดีบัดดีดูเป็นยังไง
ปกติอ่ะผมเห็นแถวเนี่ยผู
แม่เนี่ยปกติเท่านี้มันจะผูนะทุกคน
เนี่ย นี่ มันก็มีอะไรมือแล้วครับนี่แต่ว่ามันบ่ผุ
มีนิ่มอยู่แต่ว่าบ่ผูเนาะมันอาจจะเป็นหัวสนิมซื่อ
บ่ ใช่ตรงนั้นก็ไม่ผุไม่มีตรงไหนผุเลย
ๆเนี่ยค่ะวันนี้มันบ่บ่ผู
ใช่
ปกติที่เห็นนะมันจะมักผูนะคะที่เห็นสภาพเนาะแต่กับวันนี้นั่น
ผมดูหลายครั้งแล้วผุ อืม
นี่แถวนี้สิจะเห็นเขามันมักผูเนี่ย
ใช่
เนี่ยแถวนี้ส่วนมากอาจจะเห็นมักผูเออข้างนี้ดีมากเลย
ข้างนี้ดี ข้างนี้ไม่เป็นอะไร เนี่ย
ว่าเขาบ่ค่อยได้แกะว่ะบ่ค่อยได้ขี่ว่ะบ่ค่อยได้นั่ง
เออ ใช่นั่นน่าจะเป็นลองเคลื่อนตีนเหยียบเหยียบ
เหยียบดินเนาะ
น้ำเหยียบหยังขึ้นนี่สินะ
เนี่ยตรงเนี้ยหนูว่าเขาดีโอเคสีเขายังโอเคเลยทุกเทื่อที่เห็นน่ะแบบว่าสภาพแบบนี้แห้ง
มีน้ำมันอยู่มีน้ำมันเครื่องมาเลย
มีน้ำมันเครื่องอยู่ แต่ว่าก็อาจจะต้องบอกให้อายเพิ่นเมื่อสั่งกับต้องไปเอาไปเปลี่ยนเลย
ก็เอาไปก็ต้องไปนับหนึ่งใหม่อยู่แล้ว
เออเราก็ต้องเอาไปเปลี่ยน
ไปนับหนึ่งทุกอย่างใหม่นั่นแหละเพราะว่ามันต้องนับหนึ่งกับเรา
นะจ๊ะ นี
เป็นแบบสิ่งที่บอก
่
ใช่ แต่ว่าอ้ายเพิ่นบ่ว่างเพราะเพิ่นเป็นรพสตอยู่
แมนเพิ่นเป็นพนักงานประจำนะคะทุกคนเพิ่นก็บ่ว่างเนาะเอ้ยยางนู้นนี่ยังดีอยู่
คือ ลาหยุดยาว ใช่
ยางมันนี่แต่มันบ่ดีนี่มีแต่ลูกยางมันนี่เราสิบ่ดีเนาะ
แค่เลย ใช่ครับดูข้างในก็
ข้างในก็โอเคนะคะทุกคน
ใช่
นี่
เฮาสินี่แหละครับสภาพเฮาสิได้เบิ่งว่าเออสภาพไปยังไงแน่
เฮากลับมา เอาเศษเข้าออกนะคะทุกคน อืม
สภาพเขาตอนซื้อ
อืม
ตอนรับเขา
อืม
อยากรับเขาคือตอนนี้ก็พันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า คือมัน ก็ก็อยากได้กลับเลยแต่ว่าประกอบมาแล้วอายเพิ่นก็
แม่
ก็บ่อยากเล่นง่ายเพิ่นนั่นแหละ
กะถ้าเบิ่งพัฒนาการของของเฮานะคะทุกคนว่าเฮาจะเฮ็ดรถนี่ให้เป็นแบบใดแต่ว่าแรกๆเนาะส่วนมากจะบ่ได้เปลี่ยนแปลงอิหยังหลายนะคะทุกคน
เนี่ย คือเบิ่งเนี่ยของเดิมเขาเนี่ย
อืม
เนี่ยยังดู
อันนี้อีหยังนั่น
ฮะ
นั่น
อะไรเครื่องไงตรงนี้มันเครื่อง
อ๋อ
บางเครื่อง
อ๋อบางเครื่อง
ไอเนี่ยก็เป็น คอนโซลเก่าเขา
มันว่าถ้าในกรณีที่แกะออกแล้วก็ต้องแกะพวกนี้พวกนี้ออกแต่ว่าตอนนั้นยังอยู่เนาะ
ใช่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 
อันบางเครื่องบางอย่างเพิ่นอ๋อ
มันยังอยู่แหละ แล้วก็จะบิ้วใหม่ก็บิ้วได้เนาะ
อ่าอ่าเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนะคะว่าจะเฮ็ดเป็นรูปแบบใดเนาะ
ได้ ก็อาจจะ จะเอาอะไรเป็นแบบไหนเราค่อยว่ากัน ส่วนแอร์นี่ไอ้เพิ่งก็ซื้อมาใหม่
อืม
เนี่ย คอมแอร์ นี่
คอมแม่ก็ซื้อมาใหม่ด้วยค่ะเพิ่นว่าอันเก่ามันบ่ค่อยเย็นเพิ่นก็จะไม่เฮ็ดใหม่นี่แหละเพิ่นจะไม่เฮ็ดรถของเพิ่นเองนี่แหละ
ได้
แต่ว่าอาจจะซื้อมาแล้วไม่ได้ทำนี่มันก็แก้เมีย
ได้
แก้ออกเบิดนะคะทุกคน
power มันก็มีครับ
เออพาวงพาวเวอร์นะจ๊ะ
เนี่ย
โอเคเนาะ
สวยดีไหม
ประมาณนี้นะคะนี่หมอน้ำไม่ได้ออก นี่ค่ะ
คือมันเอามานะผมมาล้างแล้วก็ไม่ได้เฮ็ดเกีย
พี่ๆว่างามบอนะคะทุกคน
เนี่ยส่วนหน้าแล้วก็
คุ้มค่ากับเงินหนูบอ
เนี่ย
เออ
แล้วก็มีครบหมดทุกอย่าง
นี่
แล็กนี่ก็เป็นเหรียญ
ตอนนี้ถ้าจบที่ราคาน่าจะอยู่ที่เก้าหมื่นหนึ่งพันนะคะพี่ประมาณเก้าหมื่นหละกันนั่งจะไปหนูยังไปโอนอีกนะคะแล้วก็ไปเนาะสอมบำรุงเพิ่นนู่นนี่นั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่า
จากเก้าหมื่นเนี่ยเก้าหมื่นนิดๆ เออสอนมาบุ้งอีกไหนจะหมดเป็นแสน
มักด้วยสภาพของเขาสภาพเขาสีเดิมมันโอเคอะค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าพี่เพิ่น เพิ่นจะประกอบเดิมให้
แมน
ประกอบคือเกียร์ไอ้ตัวตัวเก่าที่เพิ่นถอดออก
บอกง่ายๆเหมือนพี่เพิ่นอยากขายออกอยากได้เงินต้นนั้นคือเพิ่นซื้อซ้ำหนีมาจังซี่นะคะทุกคน แม่นพอเพิ่นซื้อมาเพิ่นก็สิมาแล้วก็สิมาเฮ็ดนี่ล่ะก็เลยตัดสินใจขายก็เสียดาย
อ่า ซึ่งเฮาก็อยากได้สภาพนี้
แม่นอยากได้สภาพ
เฮาก็เลยสู่ราคาเอา
แม่นก็เลยสู้ราคาเอาค่ะเพราะว่าเขาคงจะไม่ได้
เฮาเฮาบ่ต่อเลยเด้แค่ถามพี่นะพี่ให้หยังผมได้แน่
อืม
อ่า
นะเขาเป็นรอยอันนี้ของเขาเนาะรอยเชื่อมรอยเออเห็นยังก็คือรอยเออรอยแตก
อ่ามัน เออมันแตกเกินว่าตัว ตัวอัน
เหมือนพวกเขาอัดนี่สิว่านะก็อืมก็มีบ้างค่ะวันนี้เขาก็ค่อยสิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกเทื่อนึงนะคะทุกคน
อ่า อัดสีอ่ะ อ่าตัวนี้มันใส่ใส่ยังใช้ได้อีกนานแค่มันหมดคุณภาพเฉย
อืม อืม โอเคไหม
ๆแล้วคือ อ่าผมไม่ได้ต่อเลยว่า พี่ ขายราคาไหน ผมถามว่าพี่ สภาพเนี่ยพี่จะเฮ็ดให้ผม
เฮ็ดหยังให้แน่เออทำอะไรให้ได้บ้าง
จะแถมหยังให้ผมได้แน่ อ่า พี่เพิ่นว่าพี่จะประกอบของเดิมให้นี่แหละแต่ว่าเกียร์สายที่ว่าสิประกอบของเกียร์ธรรมดาเนาะเพิ่นจะมีเกียร์ที่มันเป็นสาย
อืม
เพิ่นซื้อมาไว้แล้วเพิ่นก็สิเอาให้ คอมแอร์เพิ่นเฮ็ดมาไว้แล้วเพิ่นก็เอาให้
อืม
อ่าแล้วก็ power รถคันนี้บ่มี power เพิ่นก็
มี power
power เพิ่นก็มีมาแต่ว่ายังบ่ได้ติดเอาไปติดเอาเองแต่ว่าอ้ายสิประกอบเดิมให้
เออ เพื่อจะเอาให้ อืม อืม ประกอบเดิมเพื่อให้เขาขี่ไปได้นะคะทุกคน
เอาเอากลับสีเกตได้
ใช่
ใช่ครับดูว่าเครื่องดีไหมนูนั่นนี่ไหม
อืม
อ่าผมก็จะเอากลับศรีสะเกษ ได้ก็ ประมาณนี้เลยครับ ก็สวยๆครับผมว่าสวย
อืม
สภาพนี่มัน
เนี่ยครับ
สวยในสามารถในในราคาเอา
เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนน้องบัดดี้ของเรานะจ๊ะนี่ เดี๋ยวสิเป็นอย่างไรก็ค่อยว่าเบิงนะคะหนูสิมาอัปเดตให้เบิงใหม่เรื่อยๆเด้อค่ะพี่ หรือว่า หรือว่าลางเทื่อถ้าหนูผ่านไปเห็นรถบัดดี้อยู่ไสเดี๋ยวหนูสิ ลงให้เบิงเด้อค่ะบัดเทื่อหนูไปเห็นเนาะบัดเทื่อไผอยากได้เนาะอยากได้แบบสายแคมป์หรือว่าเอาไปเอาไปใส่ในครัวเรือนจังซี่นะทุกคนนี่
ได้ เพราะว่าผมว่า คือเป็นจากไหนแต่ว่าเหมือนว่าถูกใจเลย
อืม
อ่าแต่ว่าถูก
ถูกใจเห็นแถลกจนนอนบ่หลับค่ะทุกคนถูกใจแห้ง โอเคเนาะ
ถูกใจใช่ครับถูกใจกับ
เนี่ยค่ะ
บอดี้เดิมเขา ครับทุกอย่างเขายังใส่เลย
นี่
คิดว่ายังใส่
ประมาณนี้นะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ นี่น้องบัดดี้ของเรา อันนั้นก็น้องโมนของเรายังอยู่นะคะ ทุกคนน้องโมนก็ยังอยู่นี่ก็น้องบัดดี้นะคะ
เปิด เปิดแอร์ให้จิโปมอุ้มรถ
เปิดแอร์ให้จีปูมนะคะ ตอนนี้ <laughs> ไปแล้วค่ะ